สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำเค้กไข่นะคะรสกะทิกันเนาะอ่ะนี่นะเนื้อนุ่มๆเด้งๆ วันนี้จะสอนปั๊มร้อนด้วยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ50 กรัมนะ ตั้งเตานะจุดเตาให้น้ำมันขึ้นริ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดเตายกลงได้เลยเนาะพอยกลงเสร็จก็ตามต่อด้วยแป้งเค้กนะคะ100 กรัมนะคะ อันนี้เป็นผงฟูเนาะ1ช้อนชานะคะ ร่อนส่วนผสมลงไปในน้ำมันที่เรานำไปอุ่นเมื่อกี้เนาะอ่ะและทีนี้แม่โอ๋ก็จะคนแป้งกับน้ำมันให้เข้ากันก่อนนะเพื่อป้องกันไม่ให้เวลาเราเค้กสุกแล้วมันจะมีเสียงเหมือนฟองน้ำแฟบแฟบแฟบอ่ะมันจะไม่เป็นเนาะอ่ะแล้วก็ตามต่อด้วยอ่ะกะทิอร่อยดีนะคะ100 กรัมเนาะอันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ มีติดบ้านไว้ตลอดเลยนะคะกะทิอร่อยดีนะ ใช้แล้วหอมมันเข้มข้นดีนะคะ แล้วก็รักษาง่ายนะคะอ่ะโอเค แล้วเราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่โอ๋ก็จะใส่ไข่แดงนะคะ5 ฟองนะคะ ใช้เป็นเบอร์1เนาะ คนไข่แดงกับแป้งกับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันได้ประมาณนี้นะคะแม่โอ๋ก็จะตามต่อด้วยเกลือป่นนะคะ1/4ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยกลิ่นวานิลานะคะ2ช้อนชาอ่ะโทษที1ช้อนชานะคะ แล้วทีนี้ก็จะคนนะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เนื้อเป็นแบบนี้นะ เค้กจะได้ไม่เป็นไตนะคะแล้วทีนี้อันนี้ก็เป็นไข่ขาวนะคะ5ฟองนะคะแม่โอ๋ใช้เบอร์1แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำมะนาว1ช้อนชาโดยประมาณนะคะ แล้วก็จะนำไปใส่เครื่องตีนะคะ วันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นหัวตะกร้อนะคะ ตีไข่นะ ตีไข่ก็ใช้เป็นหัวตะกร้อแบบนี้เนาะแล้วก็จะตีนะ ตีไข่ขาวกับน้ำมะนาวก่อนนะคะ ให้ขึ้นฟองหยาบๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ไข่ขาวเราไอเนี่ย ตั้งยอดแข็งก็ใช้ระดับต่ำเนาะพอตั้งยอดไม่ใช่ตั้งยอดฟองขึ้นหยาบๆแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทรายนะคะ80 กรัมทยอยเติมนะ อย่าเติมพรวดทีเดียวนะคะ เดี๋ยว เราจะตีไข่ขาวไม่ขึ้นเนาะพอตีจนไข่ขาวขึ้นดีละตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ยกออกมานะ แล้วก็นำมาผสมกับ ส่วนผสมแรกของเหลวแรกนะคะตักแบ่งสัก3รอบนะ นี่ก็ เราก็จะใช้ตะกร้อนะคะ ตะกร้อผสมไปก่อนนะ แต่พอเราผสมจนเข้ากัน พอประมาณแล้วนะคะนี่นะก็ผสมแบบนี้นะคะ ใช้ตะกร้อเนาะ ไปได้ประมาณนี้แม่โอก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากตะกร้อมือเป็นไม้พายนะ ตะล่อมตัดฟองอากาศนิดนึง แล้วก็เราจะได้ขูดด้านก้นภาชนะนะ บางทีมันจะนอนก้นนะ พอได้ประมาณนี้เข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โอจะมาเทใส่ถาดนะ วันนี้ใช้8 คูณ 8 นิ้วสูง 1.5 นิ้วนะคะ ก็รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ เค้กไข่ก็รองกระดาษไขนิดนึงเวลาอบด้านข้างเขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ นี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเตาอบกันนะคะ ก่อนเข้าเตาอบก็เคาะไล่ฟองไล่อากาศให้เรียบร้อย หน้าขนมเค้กจะได้ออกมาสวยนะคะก่อนอบนะ ในระหว่างที่เราผสมเค้กนะ เราวอร์มเตาไว้เลยนะคะ 10 นาทีไฟ 150 บนล่างนะคะ แล้วก็อบเป็นเวลา 50 นาทีไฟ 150 บนล่างนะคะ รองน้ำร้อนด้วยนะคะ น้ำร้อนก็ใช้ประมาณ 2/3 ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วทีนี้ก็อบไปก่อน 50 นาทีนะคะ พอครบ 50 นาทีเนี่ย แม่โอก็ นำเค้กออกมาก่อนนะคะ เพื่อจะเอาถาดรองน้ำร้อนออกนะคะ พอเอาออกเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปอบต่ออีก 10 นาทีโดยที่ไม่รองน้ำร้อนนะคะ อันนี้ก็จะไล่ความชื้นแล้วนะคะ โอเคนะคะ พออบครบเวลาเสร็จเรียบร้อยยกออกจากเตามานะคะ นี่หน้าตาจะออกมาอย่างนี้ เราจะพักไว้สักแป๊บหนึ่งสัก 5 นาทีนะคะ ให้เค้กพออุ่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาออกจากพิมพ์กันเนาะ พอถึงเวลาครบนี่เห็นไหมหน้าเขาจะ แข็งแรงมากนะคะ จะไม่ยุบนะ จะหน้าตึงๆประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราเอาออกก็ง่ายมากนะ คว่ำลงเลยนะคะ คว่ำลงแล้วก็ ก่อนเอาออกจากพิมพ์ก็เคาะนิดนึงนะคะก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ลอกกระดาษไขออกให้หมดนะ เราพักไว้ให้เค้กเย็นนะคะ พอ ก่อนจะพักเราต้องพลิกด้านเขาขึ้นก่อนนะ ลอกกระดาษไขเสร็จพลิกด้านขึ้น แล้วก็ รอให้เย็นนะ พอเค้กเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่โอจะตัดนะคะ การตัด เอามีดไปลนไฟให้ร้อนก่อนนะคะ ใช้มีดที่คมนิดหนึ่งนะ แล้วก็เฉือนลงประมาณนี้นะคะ เฉือนลงไปตรงๆก่อนนะคะ แล้วพอสุดเค้กข้างล่างก็รูดออกมาแบบนี้เลยนะคะ แม้เขาจะคมกริบประมาณนี้นะคะโอเค เดี๋ยวแม่โอจะตัดแบ่งชิ้นประมาณนี้ แล้วทีนี้จะมาสอนปั๊มนะ ปั๊มร้อนนะคะ ปั๊มร้อน นี่วันนี้ก็นี่แม่โอมีรูป เท้าหมาเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ลนไฟนะคะ อย่างนี้นะคะ นับ1ถึง60นะ นับ1ถึง60ในใจเลยนะ พอได้เสร็จเอามาวางบนขนมนับ1ถึง4นะคะ อันแรก อันที่2นับ1ถึง5นะ และอันที่3ก็นับ1ถึง6นะ ไล่ไปนะคะ เพิ่ม1 1 1 1แบบนี้นะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใครอาจจะถามว่าแม่ไม่มีเตาอบทำได้ไหมสูตรนี้ทำได้ค่ะ อันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นหม้อ DIY นะคะ ตั้งเตานะคะ ด้วยไฟอ่อน ไม่ต้องใส่น้ำข้างล่างนะคะ หาตะแกรงมาวาง ไม่มีตะแกรงก็เป็นถ้วยอะไรก็ได้ที่มันทนความร้อนนะ คว่ำลงนะคะ แล้วเอา เค้กของเราใส่ลงไปนะคะ รองน้ำก็หาภาชนะที่ใหญ่กับตัวเค้กของเราหน่อยนะคะ รองน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนี่เค้กเอาลงไปนะ อันนี้มันพิมพ์เล็กนะคะ พิมพ์เล็กแม่โอ๋ก็จะอบอยู่ประมาณนะ 20 นาทีนะคะ ปิดฝาแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ รับรองหม้อไม่ไหม้ทำมาหลายรอบมากแล้วนะคะอ่ะพอถึงเวลา 20 นาทีนะคะ แม่โอ๋ก็จะ นี่นะ20 นาทีมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แม่โอ๋ก็จะเอาน้ำร้อนออกนะคะอ่ะ ก็หาอะไรหนีบนิดนึงนะคะ หาอะไรคีบออกนะ เพราะมันร้อนนะคะ นี่ ก็เอาน้ำร้อนออกนะคะ แล้วเราก็จะอบเค้กของเราต่ออีกสัก 5 นาทีนะคะอ่ะระยะเวลาในการอบเนี่ย ต้องดูด้วยนะว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ ขยับขยายกันไปตามนะภาชนะที่ใช้อบนะคะนะพอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไป พักให้เย็นเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อนะ ก็เขย่านิดนึงนะก่อนจะเอาออกนะคะอ่ะก็ยกออกอย่างนี้แม้ร้อนๆลักษณะสัมผัสนะ แทบจะไม่ต่างจากเตาอบเลยเนาะ นี่นะเค้กไข่ของเราก็สามารถใช้เตาอบ DIY ได้นะคะ โอเคนะคะ งั้นนี่พอเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ไว้ทานคู่กับกาแฟตอนเช้าก็ได้นะคะ อร่อยสูตรนี้นะคะ หอมมันนะเนี่ยกะทิก็สามารถทำเค้กได้นะคะ สามารถทำเค้กไข่ได้เนาะอ่ะโอเค งั้นแม่โอขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ